ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดโครงการผู้ว่าราชการและหัวหน้าส่วนราชการพบปะประชาชนที่โรงเรียนอมก๋อยวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่ บริษัทขวัญเวียงขนส่งจำกัดเปิดเดินรถเมล์สายปอสิบหมู่บ้านขวัญเวียงรอบเมืองเชียงใหม่อย่างเป็นทางการ ปาล์มสปริงเคลสเปิดตัวคลับเฮาส์และฟิตเนสแห่งแรกและแห่งเดียวในเชียงใหม่ภายในโครงการดิเออร์บาน่าสี่แยกแม่เหีย สิบเจ็ด สถาบันอุดมศึกษาจับมือแสดงพลังต่อต้านแอลกอฮอล์โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนและส่งเสริมสุขภาพหรือสสส ให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการ สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของข่าวท้องถิ่นนะคะประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะติดตามข่าวสารได้เช่นเคยนะคะในวันหยุดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะเช้ามืดของวันนี้ค่ะก็ได้รับข่าวสารนะคะรายงานมาว่านายบรรหารศิลปอาชาค่ะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาและนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ของไทยนะคะได้ถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคภูมิแพ้ค่ะหลังจากที่ท่านนะคะได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชเมื่อ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะเมษายนที่ผ่านมาค่ะล่าสุดนะคะท่านก็ได้ถึงแก่อนิจกรรมแล้วนะคะเมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้ค่ะทางครอบครัวและญาติก็ได้เคลื่อนศพนะคะจากโรงพยาบาลศิริราชไปที่วัดเทพศิรินทร์ค่ะแล้วก็วันนี้เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะคะจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพขึ้นค่ะรวมอายุได้ แปดสิบสาม ปี แปด เดือนค่ะติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันต่อนะคะคุณผู้ชมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะและหัวหน้าส่วนราชการนะคะก็ได้เดินทางไป เยี่ยมนะคะพี่น้องประชาชนค่ะได้ไปพบปะพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภออมก๋อยตามโครงการผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่หัวหน้าส่วนราชการพบปะประชาชนค่ะ นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพบปะประชาชนหรือโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ณห้องประชุมโรงเรียนอมก๋อยวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้บริการประชาชนเชิงรุกโดยนางมนสุดาชำนิประสาทนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธีเปิด ด้วยรัฐบาลได้มีนโยบายให้ทุกจังหวัดอำเภอ ปฏิบัติหน้าที่ให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน เพื่อเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ด้วยการจัดหน่วยบริการเคลื่อนที่แบบบูรณาการในระดับจังหวัดอำเภอ ออกให้บริการประชาชนในลักษณะ One Stop Service ซึ่งเป็นการให้บริการเชิงรุก และรัฐบาลยังได้ให้ความสำคัญในนโยบายการสร้างความปรองดองสมานฉันท์และการปกป้องสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อสนองนโยบายดังกล่าว ที่ทำการปกครองจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้นค่ะ แบ่งเป็น สาม โครงการนะคะ ประกอบด้วยโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โครงการผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการพบปะประชาชนค่ะ ในการนี้ท่านผู้ว่าก็ได้เป็นประธานในการประกาศเจตนารมณ์ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ของข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พนักงานส่วนท้องถิ่น และประชาชนทุกสาขาอาชีพค่ะ สำหรับการออกหน่วยบริการในครั้งนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้มอบเงินสงเคราะห์ให้แก่ผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนในพื้นที่ มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ประชาชนจำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุด มอบผ้าห่มจำนวน หนึ่งร้อย ชุด และมอบพันธุ์ปลาให้กับตัวแทนประชาชนจำนวน สามหมื่น ตัวต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบนโยบายแนวทางปฏิบัติราชการ และรับฟังปัญหาความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ณ ห้องประชุมโรงเรียนอมก๋อยวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้แทนภาคเอกชนเข้าร่วมรับฟังเป็นจำนวนมากค่ะซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ได้เน้นย้ำเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันเป็นอย่างมาก สำหรับผู้ที่กระทำผิดก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมกันนี้ได้เชิญชวนให้ประชาชนปลูกพืชเศรษฐกิจ อาทิ กาแฟและมะขามป้อม เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดผู้บริโภคที่มีอย่างต่อเนื่องค่ะ ค่ะก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนนะคะสำหรับโครงการผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่หัวหน้าส่วนราชการและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพบปะประชาชนค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่หัวหน้าส่วนราชการนะคะจะได้ไปรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ด้วยค่ะในครั้งนี้ก็ได้เดินทางไปถึงอำเภออมก๋อยนะคะก็ได้มอบสิ่งของค่ะเงินสงเคราะห์นะคะรวมไปถึงได้มอบนโยบายให้กับข้าราชการแล้วก็พนักงานรัฐวิสาหกิจด้วยค่ะไปต่อกันที่บริษัทขวัญเวียงขนส่งขออภัยค่ะจำกัดนะคะได้เปิดตัวการเดินรถเมล์ค่ะสายปอสิบนะคะหมู่บ้านขวัญเวียงรอบเมืองเชียงใหม่อย่างเป็นทางการเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ ที่บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านขวัญเวียงพลเอกเจนคีรีทวีปประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจเชียงใหม่พร้อมด้วยนายชาญชัยกีฬาแปงขนส่งจังหวัดเชียงใหม่นายอำนาจอักษรวณิชประธานกรรมการบริษัทขวัญเวียงขนส่งจำกัดร่วมกันเปิดการเดินรถโดยสารหมู่บ้านขวัญเวียงรอบเมืองเชียงใหม่โดยนายชาญชัยกีฬาแปงขนส่งจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าบริษัทขวัญเวียงขนส่งจำกัดนะคะเป็นผู้ได้รับสัมปทานเส้นทางรถโดยสารประจำทางหมวดหนึ่งสายที่สิบหมู่บ้านขวัญเวียงรอบเมืองเชียงใหม่นับเป็นส่วนหนึ่งของบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะของเมืองเชียงใหม่อีกหนึ่งรูปแบบค่ะที่จะให้บริการเดินรถในลักษณะรถโดยสารประจำทางหมวดหนึ่งซึ่งเป็นการให้บริการรถแก่ประชาชนนะคะเพื่อเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองเชียงใหม่โดยมีจุดเริ่มต้นและจุดปลายทางของเส้นทางอยู่ที่หมู่บ้านขวัญเวียงค่ะสำหรับเส้นทางเดินรถโดยสารประจำทางสายสิบหมู่บ้านขวัญเวียงรอบเมืองเชียงใหม่คณะกรรมการควบคุมการขนส่งทางบกประจำจังหวัดเชียงใหม่ในการประชุมครั้งที่ สองทับสองห้าห้าแปด เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีมติอนุมัติให้บริษัทขวัญเวียงขนส่งจำกัดนะคะเป็นผู้ได้รับอนุญาตประกอบการขนส่งซึ่งที่มาของการเดินรถเส้นทางนี้แต่เดิมบริษัท เอ ซี ซี Real Estate จำกัดค่ะได้รับอนุญาตให้จัดการเดินรถโดยสารปรับอากาศขวัญเวียงนะคะซึ่งเป็นที่นิยมของชาวเชียงใหม่ในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะและในวันนี้นับเป็นโอกาสอันดีที่บริษัทขวัญเวียงขนส่งจำกัดจะได้เปิดการเดินรถโดยสารรถบัสโดยสารปรับอากาศขนาดกลางมาวิ่งให้บริการทุกวันค่ะเริ่มตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะและก็เที่ยวสุดท้ายเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่าสี่ทุ่มค่ะโดยบริษัทได้จัดเตรียมรถสำหรับให้บริการประชาชนจำนวนกว่า แปด คันนะคะอัตราค่าโดยสารเริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทตลอดสายค่ะ ค่ะเปิดตัวกันแล้วนะคะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับรถโดยสารประจำทางนะคะเส้นทางขวัญเวียงและก็รอบเมืองเชียงใหม่ค่ะก็จะเพิ่มความสะดวกสบายให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มากยิ่งขึ้นนะคะที่ต้องการจะเดินทางเข้าตัวเมืองค่ะอัตราค่าบริการเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ของเรานะคะ ไปดูกันที่อีกหนึ่งงานเปิดตัวค่ะหลังจากที่เปิดตัวรถโดยสารไปแล้วนะคะไปดูการเปิดตัวที่อยู่อาศัยกันบ้างค่ะวันนี้นะคะบริษัทปาล์มสปริงเพลสจำกัดค่ะก็ได้เปิดตัวคลับเฮาส์แล้วก็ฟิตเนสแห่งแรกและแห่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งตั้งอยู่ภายในโครงการ ดิเออร์บาน่าสี่ค่ะซึ่งอยู่ที่แยกแม่เหียนะคะขณะนี้ยอดจองก็มีผู้มาจองแล้วก็มีการขายไปแล้วนะคะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็รอผู้ที่สนใจไปติดต่อกันอยู่นะคะสำหรับโครงการ ดิเออร์บาน่าสี่แห่งนี้นะคะก็มีทั้งบ้านนะคะทั้งเรื่องของระบบความปลอดภัยค่ะรวมไปถึงสถานที่ออกกำลังกายคลับเฮาส์นะคะให้กับผู้ที่อยู่อาศัยได้ทำกิจกรรมร่วมกันด้วยค่ะ ที่โครงการ The Urbana สี่ แยกแม่เหียนะคะบริษัทปาล์มสปริงเพลสจำกัดค่ะได้จัดกิจกรรม Opening Clubhouse นะคะพร้อมกับพาเราไปดูบ้านตัวอย่างค่ะคุณผู้ชมเป็นบ้านทาวน์โฮมสมัยใหม่ที่กว้างขวางแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันนะคะพร้อมคลับเฮาส์ฟิตเนสค่ะแห่งแรกและก็แห่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ คุณณภัทรวัยเกษตรกรค่ะหัวหน้าส่วนงานบริหารการตลาดการขายบริษัทปาล์มสปริงเพลสจำกัดเปิดเผยว่า คลับเฮาส์ฟิตเนสที่สร้างขึ้นภายในโครงการ The Urbana สี่ นี้นะคะได้จัดทำขึ้นเพื่อที่จะให้ผู้ที่อยู่อาศัยภายในโครงการค่ะได้ออกกำลังกายแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันมีฟิตเนสนะคะสระว่ายน้ำระบบเกลือแห่งแรกแล้วก็แห่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่นอกจากนี้ยังมีสวนสาธารณะและระบบดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมไปถึงกล้อง ซี ซี ที วี ทั่วโครงการนะคะโครงการ The Urbana สี่ อยู่ภายใต้ความดูแลของบริษัท ปาล์มสปริงเพลสจำกัดค่ะซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งโครงการอสังหาริมทรัพย์เป็นโครงการทาวน์โฮมสองชั้นนะคะสไตล์โมเดิร์นค่ะตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า ยี่สิบห้า ไร่มีบ้านทั้งหมด สองร้อยแปด หลังแบ่งเป็นบ้านเดี่ยว สอง หลังและทาวน์โฮม สองร้อยหก หลังหน้าบ้านนะคะกว้างถึง ห้า เมตร แล้วก็ ห้าจุดห้า เมตรค่ะขนาดพื้นที่ใช้สอยนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตรในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็มีทั้งความสะดวกสบายใกล้สนามบินและศูนย์การค้าในขณะนี้ก็มียอดจองแล้วก็ยอดขายกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเหลืออีกเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะคาดว่าในช่วงปลายปีนี้ก็จะมีผู้ที่สนใจเข้ามาจับจองกันเต็มอย่างแน่นอนนะคะส่วนในอนาคตค่ะทาง ปาล์มสปริงเพลสจำกัดก็จะได้มีโครงการใหม่ๆนะคะเพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้ที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยแบบสะดวกสบายครบวงจรได้มาจับจองกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ดิเออร์บาน่าสี่ของเรานะครับเป็นโครงการที่อยู่ตรงเส้นเชียงใหม่หางดงนะครับสามารถเข้าออกได้สามทางนะครับเข้าทางเส้นเชียงใหม่หางดงเส้นคันคลองแล้วก็เส้นรอบกลางที่ตรงข้ามกู๊ดวิวเข้าออกได้สามทางนะครับ ทั้งหมดมีประมาณสองร้อยแปดยูนิตนะครับมีบ้านเดี่ยวสองยูนิตมีทาวน์โฮมสองร้อยหกยูนิตเราสามารถเคลมได้ว่าเราเป็นที่แรกที่เป็นหมู่บ้านหรือเป็นทาวน์โฮมเนี่ยที่มีคลับเฮาส์และฟิตเนสซึ่งเรามองถึงว่าต้องการให้ลูกบ้านเราเนี่ยมีกิจกรรมเป็นหมู่บ้านจริงๆนะครับก็เราให้คลับเฮาส์ที่ค่อนข้างที่ใหญ่มากเมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนยูนิตที่เราขายนะครับผม ตอนนี้เราขายไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละเหลือประมาณสิบกว่าหลังนะครับก็ บ้านที่กำลังก่อสร้างอยู่ยังมีประมาณสิบกว่าแปลงที่เหลือจะเป็นบ้านสต็อกนะครับผมเราก็คาดว่าจะปิดได้ประมาณกลางปีนี้นะครับมูลค่าโครงการอยู่ร่วมร่วมห้าร้อยล้านบาท นะครับก็
กี่ยูนิตนะที่บอกสองร้อย
สองร้อยแปดยูนิตนะครับมีบ้านเดี่ยวสองยูนิตบ้านเดี่ยวพื้นที่ประมาณหกสิบกว่าตารางวานะครับถ้าเกิดเป็นทาวน์โฮมเนี่ยก็จะมีพื้นที่ประมาณยี่สิบกว่าตารางวานะครับทาวน์โฮมมีสอง type นะครับเป็นแบบสองห้องนอนสามห้องน้ำกับสามห้องนอนสามห้องน้ำหน้ากว้างห้าและ ห้าจุดห้า จอดรถได้สองคันนะครับ บ้านเราเนี่ยเป็นการก่อสร้างแบบเป็นเสาเสาตอกนะครับไม่ใช่เป็นแบบ precast นะครับแล้วก็ของทุกอย่างที่เราให้ค่อนข้างดีอย่างเช่นประตูหน้าต่างให้ให้ของอามิโก้ กระเบื้องก็ให้ใช้ใช้ของปาโก้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นทำเลที่ค่อนข้างมีศักยภาพอยู่บนตรง ห่างจากสนามบินแค่ห้านาทีนะครับผมเข้าออกได้หลายทางไปตลาดต้นพยอมเส้นคันคลองเข้ามาไม่เกินสิบนาที นะครับก็เป็นโครงการที่ค่อนข้างค่อนข้างขายได้เร็วสองปีน่าจะหมด ปิดโครงการได้
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับผู้ที่มองหาที่พักอาศัยแบบครบวงจรค่ะสะดวกนะคะแล้วก็ครบครันมีทั้งในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยนะคะระบบดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมกับคลับเฮาส์ค่ะแห่งเดียวนะคะแล้วก็แห่งแรกในจังหวัดเชียงใหม่เร็วๆนี้คงจะได้มีโครงการใหม่ๆนะคะให้กับคุณผู้ชมที่สนใจได้ไปจับจองกันค่ะไปดูกันในเรื่องของยาเสพติดกันบ้างนะคะเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อบ่ายที่ผ่านมาเองค่ะคุณผู้ชมทางกรมทหารพรานที่ สามสิบหก นะคะโดยพลตรีนพพรเรือนจันทร์ผบ.พลรสี่ค่ะได้สั่งการให้ชุดกรมทหารนำกำลังสกัดกั้นนะคะช่องทางชายแดนช่องทางเสาหินค่ะที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้จับกุมแก๊งลำเลียงยาบ้านะคะ ชาวกะเหรี่ยงสัญชาติเมียนมาค่ะพร้อมกับของกลาง สองแสน เม็ดนะคะผู้ต้องหาจำนวน สาม คนค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วค่ะ ค่ะต้องยอมรับนะคะว่าปัจจุบันปัญหาในเรื่องของยาเสพติดค่ะก็เพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากว่ามี จุดนะคะมีช่องทางที่ผู้ค้ายาเสพติดค่ะจะสามารถลำเลียงยาเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวได้นะคะดังนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานของเจ้าหน้าที่ทหารพรานค่ะที่ได้บูรณาการกับหลายภาคส่วนนะคะเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดีค้ายาเสพติดนะคะขณะที่ ลำเลียงยาเสพติดเข้ามาทางช่องทางอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมกับผู้ต้องหาและก็ของกลางจำนวนกว่า สองแสน เม็ดได้ค่ะปิดท้ายกันด้วย สิบเจ็ด สถาบันอุดมศึกษานะคะจับมือแสดงพลังต่อต้านแอลกอฮอล์ค่ะโดยมีสำนักงานกองทุนส่งเสริมสุขภาพหรือว่าสสสนะคะให้การสนับสนุนอย่างเป็นทางการค่ะ ที่ห้องประชุมแกรนด์บอลรูมโรงแรมเชียงใหม่ฮิลนายกฤษธนาวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษารู้เท่าทันปัญหาแอลกอฮอล์ภาคเหนือตอนบนในหัวข้อวัยใสพิชิตภัยห่างไกลแอลกอฮอล์ค่ะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์มนูญเมฆอรุณกมลรองอธิบดีด้านกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนากล่าวรายงานและดรนายแพทย์บัณฑิตสอนไพศาลผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลักและสำนักงานกองทุนส่งเสริมสุขภาพสสสนะคะกล่าวให้การสนับสนุนโครงการค่ะและมีตัวแทนนักศึกษาจาก สิบเจ็ด สถาบันนะคะได้แก่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยแม่โจ้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่มหาวิทยาลัยน็อตมหาวิทยาลัยพายัพมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นค่ะมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตเชียงใหม่มหาวิทยาลัยพะเยาวิทยาลัยชุมชนแพร่วิทยาลัยชุมชนแม่ฮ่องสอนมหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาลำปางเชียงรายน่านเชียงใหม่นะคะเข้าร่วมซึ่งการจัดโครงการในครั้งนี้เพื่อที่จะให้สถาบันอุดมศึกษาได้รู้เท่าทันปัญหาแอลกอฮอล์และได้จัดเวทีเพื่อสร้างเครือข่ายแกนนำบุคลากรป้องกันและลดการดื่มแอลกอฮอล์ของนิสิตในระดับอุดมศึกษาค่ะเสริมสร้างการจัดระเบียบการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีที่ตั้งใกล้สถานศึกษานะคะจากนั้นก็ได้มีพิธีลงนามความร่วมมือค่ะทั้ง สิบเจ็ด สถาบันในการผลักดันโครงการดังกล่าวต่อไปด้วยค่ะ ค่ะเรื่องของปัญหาแอลกอฮอล์นะคะก็มีการรณรงค์แล้วก็มีมาตรการเด็ดขาดไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะเพื่อที่จะจัดการกับ สถานที่บันเทิงนะคะที่ตั้งใกล้กับสถานศึกษาแล้วก็เปิดเกินเวลากำหนดนะคะก็มีการจัดการไปตามระเบียบเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนี้ก็เป็นการขอความร่วมมือแล้วก็ผลักดันให้โครงการนี้โครงการที่เกิดขึ้นกับ สิบเจ็ด สถาบันการศึกษานี้นะคะได้แพร่กระจายเป็นวงกว้างไปยังชุมชนต่างๆด้วยในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนบนของเราค่ะ ติดตามข่าวสารได้ใหม่นะคะคุณผู้ชมในวันจันทร์นะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ค่ะก็ไม่ได้เจอกันหนึ่งวันนะคะแต่ก็ยังมีข่าวสารแล้วก็สาระดีๆให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะทาง แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่องสี่แห่งนี้เช่นเคยนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ